โอ้เลี้ยงควายตามถนนวันนี้ <laughs> ถ่ายแล้วรอบหนึ่งเพื่อนลืมกดถ่ายเนาะ ลืมกดบันทึกเนาะ เลยต้องมาถ่ายใหม่เพื่อน ก็สวัสดีครับเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้ก็เป็นวันที่ห้าเนาะห้ามกราคม ดูควายเนาะ ตอนข้าตอน ดูควายข้างทางพูดไม่ถูกเพื่อนวันนี้ ถ่ายแล้วรอบหนึ่งไม่ได้กดบันทึกนั่นเพื่อนก็เลยไม่มีคลิปไปถึงบ้านคลิปหายหมด ไม่ได้ถ่ายไม่ใช่หายเนาะ <laughs> เปิด หน้าจอไว้เฉยๆไม่ได้กดถ่าย <laughs> ก็เลย ลืม <laughs> ลืมถ่าย พูดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนาะเมื่อกี้ลืมถ่าย ไป เดี๋ยวไปดูตัวนู้นแม่ลูกอยู่ทางนู้นเพื่อน โอ้ มาตาม โอ้เหยียบขี้ควายแล้วเพื่อน <laughs> เหยียบขี้ควายแล้วตอนนี้ โอ้เนาะ เดินไม่ได้ดูทางหมดแต่ดูควายเพื่อน เหยียบขี้ควายเต็มๆแล้วตอนนี้ โอ้เช็ดกันขาก่อน เช็ดขาก่อนตอนนี้ นั่นเลอะขาเลยทีนี้เลอะรองเท้าหมดแล้ว <laughs> มาดูควายตัวอื่นแล้วมาดูควายแม่ลูกตรงนี้ก่อน อุตส่าห์มองมาตั้งไกล นี่ออกลูกใหม่เพื่อน ออกลูกใหม่นะห่วงลูกนิดหนึ่งไปใกล้ไม่ได้เพื่อน ออกลูกใหม่ เป็นควายแม่ลูกเพื่อนออกลูกใหม่เนาะจะห่วงลูกเราเดินไปใกล้ไม่ได้เนาะ นี่ ควายตัวนี้เป็นควายแม่ลูกเพื่อนเมื่อกี้เราก็ดูฝูงควายแล้ว ตอนนี้จะแยกอยู่ต่างหากเนาะเพราะว่าออกลูกใหม่จะไม่ได้อยู่รวมกันกับฝูงเนาะ เพิ่งออกลูกเพื่อนไม่ได้ปล่อยไปให้อยู่ตรงบ้านก่อนเราลูกลูกเดินไม่ทันเนาะ กลัวไปออกลูกกลางทุ่งนาขึ้นมาทำไง เราก็เลยไม่ได้ปล่อยไปไกลเพื่อนโอ้จอมืดนิดนึงเนาะ เราไม่ได้ปล่อยไปไกลเพื่อนอยู่ตรงนี้แหละ ใกล้บ้านเนาะ วันนี้พูดไม่ถูกนิดนึงเนาะ <laughs> โอ้ ดูควายใกล้ๆตรงนี้ก่อนเพื่อน ควายแม่ลูกออกลูกใหม่เนาะ ตัวใหญ่เลย โอ้ เยี่ยวใส่ลูกอีกแล้วเนาะ โอ้เยี่ยวทำไมลูกกำลังอยู่ข้างหลังกำลังกินนมอยู่ ขยายให้เห็นใกล้ๆหน่อยน้องเพื่อน ออกลูกตอนเช้าเอาลูกตอนเมื่อคืนนั่นควายตัวนี้ออกลูกเมื่อคืนเพื่อน ออกลูกเมื่อคืนควายตัวนี้ ตัวใหญ่มาก ควายจ้องแล้วเพื่อนนี่เรายืนห่างๆเนาะเดี๋ยววิ่งมาไม่ได้ เดี๋ยววิ่งมาเราวิ่งหนีไม่ทัน <laughs> ห่วงลูกนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าลูกออกใหม่เนาะ ควายมองหน้าแล้วตอนนี้ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งเนาะ ลูกควายจะไปไหนจะไปไหน นอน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 แล้วตอนนี้นอนแล้ว นอนแล้วตอนนี้นอนแล้ว ยืนนานแล้วก็ต้องนอนบ้างเนาะนอนพักบ่ ลูกควายนอนพักแล้วเพื่อน หันมามองกล้องหน่อยเร็ว <laughs> บรรยากาศตอนเย็นๆเพื่อน มาดูควายออก มาดูฝูงควายมาดูลูกควายเนาะวันนี้ พามาดูหลายอย่างเพื่อนทั้งลูกควายทั้งฝูงควายแต่ควายตัวนี้จะแยกออกจากฝูงนะเพราะว่าออกลูกใหม่ ไม่กล้าเอาไว้ใกล้กับตัวอื่นเนาะ เพราะลูกยังเล็กอยู่ เพิ่งออกเมื่อคืนเนาะ แม่ควายก็เดินกินหญ้าก่อนให้ลูกควายนอนพักก่อนอย่าเหยียบลูกตัวเองเด้อ ดูลูกด้วย รกก็อาจจะติดไอ้เศษอะไรนี่อาจจะติดตัวมันนิดหนึ่งเนาะข้างๆ ไม่ได้ถูออกเพราะว่าเจ้าของอาจจะไม่เข้าไปใกล้เพื่อน ออกลูกใหม่เนาะ นี่ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะ นำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนเย็นๆเนาะ เดี๋ยวพาไปดูลูกมาลูกควายก่อนดูข้างหน้าเนาะ ว่าสวยหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่เนาะเพื่อน อ้าวอ้าว นี่นี่นี่ เอาอย่าลุกขึ้นอย่าไปถนนเด้อ นั่นนั่นตกใจรถหรือเปล่ารถวิ่งมาข้างถนน ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ลุกขึ้นแล้วตอนนี้ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้วตอนนี้ลุกขึ้นแล้ว ยืนอยู่ใกล้แม่แล้วตอนนี้ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆเพื่อนพามาดูควายแม่ลูกอ่อน ตัวนี้เพื่อน สวยมากเป็นควายสวยเนาะ อยู่ตรงหน้าบ้านเพื่อนตรงนี้อยู่ตรงหน้าบ้านต้องไม่ให้ไปไกลเพราะว่าลูกยังเล็ก นี่บรรยากาศตรงหน้าบ้านพอดีเพื่อนนี่ โอ้ขยายเยอะเกินไปก็อาจจะ มองไม่ชัดเนาะ ตรงนี้ใกล้จะ เย็นแล้วเนาะเพื่อนเย็นมากแล้ว อาจจะมองไปไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะเย็นแล้ว เป็นภาพบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะ อากาศไม่ร้อนตอนเย็นแล้วเพื่อนเรามา ถ่ายภาพบรรยากาศตรงหน้าบ้าน อยู่ตรงหน้าบ้านเลยตรงนี้เนาะที่ว่างๆตรงนี้ นอนอีกแล้วลูกควายนอนอีกแล้วนอน นอนพักอีกเดินไปเดินมานิดหนึ่งก็นอนพัก เจ้าของไปไหนไม่รู้เพื่อนเราถ่ายตรงนี้แหละเพราะว่าอยู่หน้ากลางหน้าบ้านเราพอดีเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคน บ้านนอกด้วยเพื่อน วันนี้นำบรรยากาศดีๆบรรยากาศ ว่าควายออกลูกใหม่ๆเนาะนำมาฝากเพื่อน เอฟ ซี ตอนเย็นๆเนาะ